บอดี้แฟนไซน์นี่ เออ พี่เจเขียนคำว่าเจอย่างเดียวได้ไหมอะ โอ้โหโคตรตุ๊ดเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องเริ่มจากยังไงวะ มันต้องเริ่มจากตรงนี้เป็นตัว J ต้องขีดก่อน ขีด เสร็จแล้ว ลากลงมา ทีนี้ต้องโค้งซ้ายหรือโค้งขวา โค้งไปทางไหนโค้งไปทางนี้ J ไหม ต่อไปตัว A ชิมหายแล้วตัว A อย่างยาก เฮ้ยก็เอาอย่างนี้ดิวะ คิมมันก็โง่อีกแล้วเอาวันนี้ประมาณนี้ปึ๊บ ลากเป็นสามเหลี่ยมลงมาอย่างนี้ปึ๊บ ก็ ลงอีกทาง ทางไหนวะเนี่ยเออทางนี้ปึ๊บ มันคือมันสลับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอ่ะ มันเลยไม่รู้อันไหน เออ ต่อไปตัว Y Y ก็ไม่ยาก Y ก็ไม่ยากโอ้ยรำคาญจริงเว้ย นี่ไงบอดี้แฟนไซน์เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะ ขอบคุณครับ โอเคไหม โอเคไหม <coughs> เออนี่ไงเพราะว่าพี่เจเขาลั่นเนี่ยต้องขอบคุณพี่เจด้วยนะพี่เจลั่นก็เลยให้ทำบอดี้แฟนไซน์จริงๆแล้วมันควรเห็นผู้หญิงเขาทำกันนะเขียนร่องนมนมอะไรหัวลงหัวไหล่กันผมก็ จะทำให้แล้วกันนะฮะ เป็นสิทธิพิเศษของคนที่ลั่นลั่นลั่นแล้วกันนะครับมันถ้าน้อยกว่านั้นผมคงเขียนทั้งวันทั้งคืนนะครับผม